อาเธอร์นะฮะ
ว ไลออน
นายไว้เอาแล้วฮะแล้วมาแล้วลิงบาบูนก็มาเหมือนเดิมฮะ
อะไรอะ ที่
จุกกู้ยะโสธรโอเคฮะไปอยู่ยะโสขออยู่คนเดียวแล้วและอะไรออนเชียงรายโอ้โหเหมือนรักกูเลยนะแม่
อะไร ที่ เชียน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 อะไรเปล่าครับ
อ่าเชียงรายนะอ่านว่าเชียงรายนะสิเอ้ยไม่ใช่นะ
โอเคฮะ
เชียเชียงเชียไม่ใช่ฮะ
เชียงรายพิมพ์อย่างนี้แหละ
ซีเอส
ชีแอง
เอไอฮะ ซี เอส เอไอ
ชี
ฮะ
ชีไลออนชีอังไล
ชีอังไรครับผมมา
อะไรในจังหวัดไหนในประเทศ
เออเอาแล้วตรงนี้สิบนาทีสุดท้ายเชียร์เจเค
มาแล้ว กี่วิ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 
พิมพ์เจ เค
กี่วิตี
เชียร์ อีซี่พิมพ์หัวใจสีน้ำตาลเอาวิอ่าเก้าทีห้าสิบสี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้า
กี่วิ
โอเคผมตรงละ
สี่สี่สี่สามโอเคครับแล้วจังหวะนี้เอาโท
airdrop อาเธอร์มาแล้ว
บอและจากอีซี่ก็มาเหมือนกันโถส้วมแม่น่าสงสารอะไรอะไรเอ่ยน่าสงสารสุดในห้องน้ำโถส้วมแม่โอ้แล้วตรงนี้อ้าวโทเก็บไปเลยอะตรงนี้
เอาแล้ว แม่ โอ้โห
เอาแล้วไหวมากครับไม่เกินสามวีวันนี้เธอ
แล้วเร็วจริงๆนะสำหรับอาเธอร์วันนี้ฮะ และตรงนู้นมีประเด็นไหมผมเห็นจุดแดงๆมันเข้ามาสีดำแล้ว
และ มันอาจจะใกล้กันนะคุณแจ็คกี้ใจเย็นๆนะตรงนี้มันอยู่ตรงใกล้กันแม่
อ๋อ
เออเขายัง
ใจเย็นฮะใจเย็น
ดึงเชิงกันอยู่นะ แต่เดี๋ยวผมบอกว่ารีบบุกไปกันเท่านั้นนะเพราะว่ามันใกล้กันมากตรงนี้ก็เล่ไล่เก็บทรัพยากรกันอยู่อะตรงนี้
ได้ฮะ แม่
สีโรยาชอกนี่ฮะตัวกันธงที่อันตรายที่สุด
และวันนี้ เอ้ย
นะผมและไลออนนะ
เฮ้ยตรงผมเฮ้ย
มาแล้วฮะคนเชียงรายเขาไว้อย่างนี้กันนะฮะไอ้สวยยโสธรทิ้งมันไปนะครับผมไอ้ชาติหมาชาติตลกเนี่ยฮะ
ได้ฮะ
อย่าไปจับเยอะครับลิงบาบูนะ
ครับ
เอาแก้มจากตูดลิงสีชมพูมาแปะไว้ที่หน้าเหมือนเดิมครับผมทำเป็นใส่หูฟังน่ารักมากมั้งครับผม
วัยละอ่อนเจียงไฮ้แน
ครับผมม่า
เขาว่า
และเซิร์กร้อยเปอร์เซ็นต์นะตรงนี้โอ้โหความมั่นใจเต็มเปี่ยม
แม่
แต่ยังไม่มีการ fight เกิดขึ้นนะคุณแจ็คกี้
ใช่ครับเหมือนจะดึงเวลาไปใน
โอ้
airdrop ลูกที่สองหรือเปล่าคุณตี
เอายังไงฮะและเจ เค อยู่ต่ำกว่าทาง Easy ด้วย อ่า
ไม่เป็นผลนะถ้า เจเค ไม่ขึ้นมา
เออ และนี่ฮะจุงจิฮะ
เอา แล้วไปเก็บไอ้อะไรน่ะ
อ่ะตรงนี้เนิร์ดไปเก็บเอ็ม แซด มาเลยและตรงนี้
เอาแล้วมาเลย
เจ เค มาแล้ว เจ เค มาแล้วตรงนี้ยำใหญ่ใส่ไม่ยั้งตรงนี้ทั้งมาเชทั้งอะไรปากฉลามลุมแทงและตรงนี้จุกกู้เข้าลึกมาแล้วและเนิร์ดโดนต่อยด้านหลังและอาเธอร์มาสกัดเข้าไปจังหวะหนึ่งและเซิร์กมาจะมาอนิเมะและปาดอาเธอร์คมๆเลยแล้วเวทเก็บโถส้วมลงไปและเซิร์กเก็บอาเธอร์ไปตรงนี้และเซิร์กเก็บหมวกก้าเอ๊ะ มันจ้ามักก้าครับผมอ่านผิดออกไปแล้วเซิร์เก็บสุ่มซัมยูแล้วเวทเก็บเป๊ปซี่ฮะและคูดเก็บทางฝั่งไปและตรงนี้อีซี่ไปเก็บธงแล้ว เจ เค นำมาก่อนเลยตรงนี้ไม่เห็นคนเก็บแล้วตรงนี้
เอาแล้วฮะแล้วตรงนี้
จุกกู้เก็บไปฮะแล้วไฮเวย์เก็บไปเช่นเดียวกันเวทเก็บไฮเวย์เวทเก็บบอลนะตรงนี้
และลากขึ้นมาอย่างนี้เอา
อูและ อีซี่ตายไปเจ็ดเหลือแค่ห้าคน เจ เค ตายคนเดียวคุณแจ็คกี้ยังไงดี
ได้ฮะ แล้วผมบอกเลยว่าจันทร์อังคารทำได้ทำได้แล้วสำหรับไฟล์แรกในวันนี้ครับจันทร์อังคารที่ห่างหายไปในที่แล้วฮะ
เอาแล้วฮะตรงนี้อาวาเลสนะใครเห็นใครบอกอาวาเลสเพิ่งมีชื่อขึ้นนะตรงนี้เป็นปากฉลามเก็บทางฝั่งมาดีไปแต่อาวาเลสเอาแล้วยืนนิ่งๆดับเนิร์ดนะ
ใช่ครับ โอ้โห เอาละเซิร์ฟ
ไอ้เซิร์ฟมันเป็นไรอ่ะ
ยืนให้บูทนะ ยืนให้บูทไงน่าน่าจะไม่รู้เหมือนกันแล้วเซิร์ชเก็บเนิร์ดไปแล้วแต่เพื่อนกำลังชุบไม่ต้องห่วงฮะและเซิร์ชกำลังไล่คาเฮนรี่อยู่ตรงนี้บอกมึงจะไปไหนแล้วเวทเก็บบอลย้ำไปอีกหนึ่งแล้วเวทขอแบบฆ่ารัวๆเลยแล้วกันแล้วมงก้า
น่าจะ รับค้างฮะ ใช่ครับ เอา และ
เขาชื่ออะไรวะมันจ้ามันก้าเออนั่นแหละฮะ
มันค่าครับ
อ๋อมันฆ่าเหรอฮะโอเคครับผมและตรงนี้คูดนะ
ใช่ฮะ กล้ากับคอไฟ
คูดและเฮนรี่แล้วมันกล้ามาแล้วเป๊ปซี่เป๊ปซี่ก็พยายามจะมาตัดทาง เจ เค เจ เค ก็ล้มระเนระนาดตรงนี้เลยแล้วพยายามจะเก็บธงที่สองนะธงเอธงที่สองจะได้ไหมแล้วเธอเก็บไปดอกลูกนี้ไปแล้วเวทตีเซิร์กลงไปแล้วเวทตีมังก้าเวทตีหมดจุกกู้พยายามจะปั่นอยู่แล้วไปเก็บโถส้วมเอิร์ธเก็บไลออนเชียงรายไปแล้วคูดเก็บเวทและจุกกู้โดนแทงได้ด้วยฮะเอาดิ
และล้มไปแล้ว และได้ด้วยคุณตี
โอ้โห
มาดิ
ของจริงจัด
ไอ้เหี้ยไม่มีเขาแพ้นะ
ของจริงจัดจัด
เจ เค เนี่ย
ใช่ฮะ
เออและทางอีซี่โถมมาแล้วอะ
เห็นจังหวะหมุนตัวไหมคุณตี
เจ เค
เอาแล
เสียผู้เล่น้ไปถึง
ว
ห้าหก คนเลยตรงนี้หกคนทีเดียว
เอาแล้ว
และตรงนี้อีซี่กำลังจะเก็บธงแรกของเขาได้ในเวลาหกนาทีถามว่าเขายังตามทันไหมยังอยู่ในเกมอยู่ในอีซี่แต่ชิโร่ไม่ให้อะเอาดิ
เอาแล้วครับมาโดยชิโร่ยาฉาครับ
ชิโร่ไม่ให้อะแต่ชิโร่ตายอะคุณแจ็คกี้
โอ้ ย
เสียเวลาไปอีกครับเขาเสียเวลา
ใช่ฮะแล้วตรงมีมาดีฮะมีมาดีฮะมีมาดีฮะ
แต่เสียเวลาไปแล้วแล้วมาดีพยายามอยู่ในทางอีซี่เยอะเหลือเกินอีซี่เยอะเหลือเกินแล้วขอสักคนหนึ่งได้ไหมแล้วไปก็พยายามอยู่แต่ไม่ไหวอะเสร็จอีซี่ไปตามมาห้าต่อสิบครับผม
สับเข้าด้วยฮะ อุ้ย ตาเอา ช้าไปนิดเดียว
และมาดีเก็บเอิร์ธไปอีกหนึ่งอะเอาหูมันช้าไปแล้วอย่างที่ผมบอกและเนิร์ดตีตีมังก้าไปเลยฮะแม่เรียบร้อยแล้วไอออนเชียงรายอะไรมากันเต็มแล้วตรงนี้ไอออนเฮ้ยมึงจะพลิกรถทำไมมึงก็ลงมาเลยดิ
คุณตี เอาเลยชี้ไปเลยฮะ
เออ เอาดีครับตรงนี้ยังไงดีโชกกี้แล้วเวทเก็บไฮเวย์ไปอีกหนึ่งแล้วเวทเก็บ เอ็ม แซด เวทตีรัวๆแล้วเวทตีเฮนรี่เก็บสามแล้วเวท
ได้ฮะ โอ้โหโอ้โห
เวทเก้าหนึ่งอ่ะเฮ้ย เอาดี
โอ้โห
เฮ้ย เวทสิบหนึ่งอ่ะเฮ้ย แล้วไหนลายเสียงอ่ะ
เอาแล้วฮะ
เสียงที่มันว่าเวทจะไหนแล้วไปไหนแล้วล่ะ
โอ้โหสิบหนึ่งครับคุณตี
สิบหนึ่งอ่ะ ก่อนห้านาทีอะทำได้ไหมล่ะ
และไปสิบเอ็ดหนึ่งแล้วคุณตี
โอ้ย โอ้โหตีคนเดียวห้าห้าศพอะอะ
เฮ้ย
เอาอะเขาไหมล่ะ
ผมว่าเวลาเหลือขนาดนี้คุณตีเวทยี่สิบคิวแน่นอนครับ
โอ้โหถ้ายี่สิบคิวนี่เยอะสุดเลยปะคุณแจ็คกี้เยอะสุดในการแข่งปะ
น่าน่าจะต้อง น่าจะต้องยี่สิบห้าครับน่าเยอะสุด ยี่สิบห้าถึงเยอะสุดนะถ้าเอาชัวร์นะ
เออเอาเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ตรงนี้โอ้โหจะเอาแล้ววันนี้เวทต้องได้เกิดนะเวทจะเกิดแล้วเวทเก็บโถส้วมไปอีกหนึ่ง
โอ้โหแล้วชุบมาอย่างนี้เอาแล้วครับเริ่มปฏิบัติการฮะ
สิบสองแล้วเว้ย นับหน่อยนับหน่อย
ปฏิบัติการท้านรกมาแล้วฮะตรงนี้
ครับผม
อ๋อยังครับเวทยังกลับเข้าสู่เกมฮะเวทยังกลับเข้าสู่เกมอยู่ครับตรงนี้
โอ้โหชิโรยะจะ สิบห้าต่อห้าตรงนี้แล้วเซิร์เก็บพีคไปอีกหนึ่งอะ และเอิร์ธก็พยายามที่จะขึ้นมาเพื่อปิดมือปืนทางฝั่ง
เออ
เจ เคแต่เซิร์กก็เก็บเป็นเป๊ปซี่ไปอีกหนึ่งนะจังหวะนี้โอ้โหเซิร์คเอาจริงๆนะร้อยเปอร์เซ็นต์ของเขาไม่เคยแผ่วอยู่แล้วคนนี้ไม่เคยแผ่วอยู่แล้ว
โอ้โหแล้วเซิร์ฟสวนไปเลยอะ โอ้ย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 
วันนี้วิ่งไปไหนบอกวิ่งไปไหนเล่นไหนกลาดกลางเปล่าร้านหรูเปล่าเจอร้านหรูเปล่า แม่
อุ้ยปั๊มยาเร็วมาก
หนึ่งหนึ่งว่ะหนึ่งหนึ่งว่ะ
เอาดิเวทเก็บมันกาไปอีกหนึ่งเวทสิบสาม kill แล้วคุณแจ็คกี้และบอลเก็บเวทเวทเรียบร้อยครับหยุดสถิติไปที่สิบสามหนึ่งครับไปสิบสามสองแล้วตรงนี้
ใช่ฮะ ใช่ครับ
โอ้โหและเซิร์กก็พยายามมาปิดปืนไปอีกหนึ่งมาดิ
โอ้โหแล้วเก็บปืนไปเลยฮะ
และเนิร์ดเก็บบอลเซิร์กเก็บสมรูและอาร์เธอร์เก็บ
โอ้ย
airdrop ไปสามลูกไม่แบ่งไข่เลยครับคุณแจ็คกี้
จุกกู้เก็บธงอย่างต่อเนื่องน่าจะขึ้นเป็น เอ็ม วี พี ธงแล้วนะตอนนี้
ครับผมยังไงต่อคุณแจ็คกี้โอ้โห
และตรงนี้ครับทางฝั่งของ เจ เค บุกไม่ให้ทางฝั่งของ Easy เข้ามาได้เลยในธงของตัวเองฮะ
โอ้
วันนี้ฮะ
โห
จารย์อังคารพิสูจน์ได้เห็นอีกแล้วครับว่าต่อให้เสียงจะแผ่วหรือยังไงฮะแต่ไม่มีผลสำหรับการแข่งขันในตอนนี้ครับคุณตี
ครับผมเสียงไม่ได้บ่งบอกถึงฝีมือนะ
ผมบอกเลย ใช่ครับแล้วเวทมาแล้วฮะเวทเวทล่าท้าผีไม่ใช่ครับเวทล่าท้าคิวอันนี้ใช่ครับผม
เออ โอ้โห และเซิร์ฟเก็บเป๊ปซี่อีกแล้วฮะแล้วดูฮะ เจเค
ปั๊ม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 
ยืนคุมอีซี่อะฮะยืนคุมเลยอะฮะอ่ะ ภาพอย่างนี้ฮะอ่ะดูเลยฮะ ตากล้องก็ไม่รู้จะจับยังไงหนีไม่พ้นแล้วเพราะมันทำอย่างนี้กันเป็นประจำฮะ แม่ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์เอาอีกแล้วไปมาขอละกัน
โอ้โห
แม่
เข้าชานะเรียกเข้าชานะครับตรงนี้
โอ้โหดูเขาเล่นเนี่ย
คือ
ดูมันยืนคุมกันดิ
โอ้โหสิบเอ็ดหนึ่งเหมือนกันนะคุณเซิร์ฟก็สิบเอ็ดหนึ่งเหมือนกันนะคุณตี
ดูเขายืนคุมแล้วบอลมาแอบเก็บธงหรือเปล่าบอลมาแอบเก็บธงแล้วเนิร์ดเก็บพีคไปครับจังหวะนี้ยังไงดี
เขาเห็นชิโร่อะฮะ
ยังไงดีสองนาทีสุดท้ายครับสองนาทีสุดท้าย สองนาทีสุดท้ายเฮนรี่ล้มไปอีกและจันทร์อังคารจันทร์อังคารจันทร์อังคารจุกกู้จุกกู้โอ้เจเคโถมไปกันธงนะตรงนี้คุณแจ็คกี้
โอ้โห
และจุกกู้ทิ้งจุกกู้เก็บคนเดียวแล้วเก็บธงนี้ได้
เอาแล้วเวทเอาอีกแล้วสิบห้าไปแล้วคุณตี
ก็เป็น เรียบร้อยแล้วเจเคคว้าหนึ่งแต้มไปแล้วฮะโอ้โห
และมาแล้วและมาแล้วสิบหกไปแล้วฮะ
สิบหกสองตียังไงก็ขี้หลับตาตีก็ขี้ใช้ตีนกดก็ขี้
โอ้ยแล้วผมบอกเลยว่าตอนนี้เวททิ้งห่างขึ้นไปแบบ
โอ้โห ใช้ลิ้นกดก็ยังขี้เอาคุณคุณเวส คุณจะเกินไปนะ โอ้โห มันทำยังไงก็ขี้ไปหมดเลยฮะ
บ้าไปแล้วฮะ คนจะรวยช่วยไม่ได้คุณตีหมายถึงรวยคิวนะ
โอ้โห จะพยายามแก๊งอีซี่ก็พยายามวิ่งหนีคุณเวทนะพยายามเจอคนอื่นยังดีกว่าคุณเวทแล้วเวทไปเก็บบอลไปสิบเจ็ด kill แล้ว แล้วคุณเซิร์ฟสิบสอง kill ตามมาติดติดเอาดิ
โอ้โห
อันนี้ฟาร์มมนุษย์นะฟาร์มมนุษย์เนิร์ดเก็บคูแล้วคุณเซิร์คขอไม่หนำใจผมเห็นคุณเซิร์คปั๊มจะขี้ปั๊มมาใหม่และเนิร์ดเก็บทางฝั่งมังก้าไปแล้วเวทเก็บเป๊ปซี่
โอ้โห ท่าสวยจริงๆนะวันนี้
สิบแปด เอ้ยขอเสียงหน่อยเสียงแอนตี้เวทนะขอเสียงแอนตี้เวทหน่อย เสียงดังๆหน่อยครับผม
ผมขอดูแบบ
เวทเจออวาเลสที่บอกเวทเจออวาเลสอะ จะดับปะไหนอะครับผม
เออ เออ
แม่ ต้องให้มีปากมีเสียงเสมอเลยอะ
เป็นมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ใช่แล้วมาแล้วฮะและตีอยู่
เวทตีอยู่วะไฮเวย์ตีไฮเวย์อยู่วะตรงนี้ตรงนี้ตีอยู่
ตีอยู่ตีอยู่ตรงนี้เอาแล้ว
แหมมันหนีไปไหนวะ
ไฮเวย์หนีหลบ
มันหนีไปไหนวะ
การจับกุมเหรอฮะ
เออ
มึงหนีการจับกุมเหรอฮะ
มันหนีไปไหน เออแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวขอแป๊บนึงขอเดี๋ยวขอปั๊มยาแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวมึงแป๊บนึงนี้ยากู
หนีการจับอ้าว
เวท
มีเยอะนี่ไงไม้เดียวพอ
นี่ไม้นี่เอาไปเลยฮะคุณตี
สิบเก้าสองอะ
ลุกลุกเร็วลุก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 
ไม่ได้ปั๊มนะอันนี้ไม่ได้ปั๊มเขาวิ่งกันเองเขาตีกันเองนะ
ลุกลุกลุก
ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะอ้างนู่นอ้างนี่อีกไปย้อนดูได้เลยนะก่อนจะอ้างอย่างที่ผมบอกนะศึกษาก่อนก่อนจะอ้างนะฮะไม่เอาแล้วนะ
ใช่ฮะ
มาขอโทษตอนหลังไม่เอาแล้วนะ
ไปยัย
เนิร์ดเก็บมังก้าไปอีกหนึ่งนะจังหวะนี้
เร็ว
แม
แล้วคูดกับเปซี่โอ้โหตะกี้โดนเวทนะแต่คือไม่ขึ้นฟีดนะคูดตะกี้แต่เวทบอกไม่เป็นไร
่ เอาแล้ว ยี่สิบคิวแน่นอนคุณเห็นแน่
ตะกี้มันไม่ขึ้นตะกี้มันไม่ขึ้นเวทขอบอกว่าขอแก้หน่อย ขอแก้หน่อยให้โอกาส ให้โอกาสแล้วมาดีเก็บพลิกไปอีกหนึ่งนะ และเจ็ดหกห้า สี่
แล้วเวท
สามสอง
แล้วโอ้โหแล้วได้ยี่สิบคิวได้ด้วยฮะ
หนึ่งแล้วเวทเก็บคูดตอนสุดท้ายยี่สิบคิวอะ
โอ้โห
นี่อะยี่สิบสอง
แล้วเป็นเวทยี่สิบคิวตายสองฮะแล้วเซิร์ฟสิบสี่ตายสองฮะ
เซิร์กสิบสี่สองฮะและเนิร์กเก้าหนึ่งฮะ
โอ้โห
เอ็มวีพี
เหมือนกะเวลาคือเวลาที่ชุบเขาเวลามันพอดีกับตอนจบพอดีนะคุณตีเมื่อกี้คุณเห็นไหม
โอ้โห ไหนล่ะครับขอขออ่านคอมเมนต์ที่ว่าหน่อยครับผมได้มีโอกาสทำอะไรแบบนี้หรือเปล่าฮะ
โอ้โห
ไม่มีโอกาสทำแบบนี้หรือเปล่าครับ
โอ้โห
ฮะผูกคอหรือยังตอนนี้ผูกคอหรือยังครับผม
เขาเล่นเหมือนวันนี้จะเป็นแมตช์สุดท้ายอ่ะ
เอาเชือกมาหรือยังถ้ายังไม่เอาเชือกมาไว้ข้างๆเลยเพราะไม่รู้จะพิมพ์อะไรแล้ว
เออ ชุบเอง นี่คุณตีชุบเองตีเองนักเลงพอ
ไม่รู้จะพิมพ์อะไรแล้ว
เป็นไง